สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลนี้ก็มีลงเตะกันหลายลีกหลายรายการเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงคัด สาม คู่ครับที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นคู่ไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับคู่แรกวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เลือกเชียร์ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้มีโปรแกรมบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับสำหรับผลงานของซิตี้นะครับเจ็ดเกมหลังสุดพวกเขาชนะคู่แข่งมาในลีกนะครับเจ็ดเกมรวดแล้วก็เกมล่าสุดเพิ่งถล่มลีดมาเจ็ดต่อศูนย์นะครับวันนี้ตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับนักเตะอย่างพวกราฮิมสเตอร์ลิงแจ็คกีลิชนะครับรวมไปถึงเควินเดอบรอยนะครับที่อาจจะต้องรอลุ้นเช็คความฟิตก็จะเหลือแค่ทางเบร์นาร์โดซิลวาคนเดียวเท่านั้นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้จัดผู้เล่นชุดไหนลงเล่นนะครับก็เหนือกว่านิวคาสเซิลเยอะเลยครับเพราะว่านิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจอนะครับสิบเจ็ดนัดนะครับในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้ต้านทานซิตี้นี้ลำบากมากๆนะครับก็เชื่อว่าซิตี้น่าจะบุกมาชนะและเก็บสามแต้มและจะเป็นการชนะแบบถล่มทลายอีกหนึ่งเกมนะครับคู่นี้เลือกเชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากได้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของคอนเต้ไปได้เลยครับวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลูกทีมของคอนเต้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะในยุคของคอนเต้ครับเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปสี่เกมนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปสามนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับยังไม่แพ้กับใครในสี่เกมที่ว่านี้นะครับเก็บคลีนชีทไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าเกมรับในยุคของคอนเต้นี่ก็ถือว่าเหนียวแน่นขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยครับวันนี้ครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นไม่ได้นะครับที่ติดโควิดไปก่อนหน้านี้ก็จะมีนักเตะคนสำคัญนะครับอย่างซอนเฮืองมินนะครับแล้วก็ลูคัสมูรานะครับแต่โชคดีของพวกเขานะครับเกมรับนี่ก็ถือว่าอยู่ครบเลยครับสามประสานในเกมรับก็จะมีนักเตะอย่างดาวินซอนซานเชสครับเอริกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสครับยังอยู่กันครบเลยครับก็เชื่อว่าเกมรับวันนี้ก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ทางลิเวอร์พูลนะครับทีมผู้มาเยือนก็ถือผลงานช่วงหลังนี้ร้อนแรงสุดๆนะครับพวกเขานี่ก็ชนะคู่แข่งในลีกมาแปดนัดติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเกมนี้พวกเขาอาจจะเจอปัญหาหนักได้นะครับเนื่องจากไม่มีนักเตะอย่างเฟอร์กิลฟานไดนะครับรวมไปถึงฟาบินโยคอยคุมแดนกลางอีกคนหนึ่งนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าด้วยบอลที่มันสูสีกันลักษณะแบบนี้นะครับกุนซือเป็นคอนเต้เจอเจเก้นคล็อปด้วยนะครับก็เชื่อว่าคอนเต้นะครับเล่นในบ้านเขามีทีเด็ดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เหนียวแน่นเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยผมก็เชื่อว่าทีมอย่างสเปอร์มีโอกาสลุ้นมีแต้มได้นะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ไปดีกว่านะครับเชื่อว่ามีโอกาสเก็บหนึ่งแต้มได้นะครับ เอาละครับปิดท้ายค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทางเรอัลมาดริดไปได้เลยครับวันนี้มีโปรแกรมเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างกาดิสครับมาดริดครับผลงานช่วงหลังในการลงเล่นทุกรายการครับสิบนัดหลังสุดนะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งได้ทั้งสิบเกมเลยนะครับก็เรียกได้ผลงานกำลังโหดสุดๆนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับข่าวร้ายก่อนเกมที่เกิดขึ้นนะครับนักเตะที่ติดโควิดไปก็มีเพิ่มเติมมานะครับนักเตะอย่างลูก้าโมดิชนะครับมาโกเซนซิโอนะครับรวมไปถึงโรดิโกและก็แกเรตเบลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวทีเด็ดของพวกเขานะครับอย่างพวกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคาริมเบนเซม่าก็ยังสามารถลงเล่นในเกมนัดนี้ได้นะครับดังนั้นก็เชื่อว่าทั้งเบนเซม่าและก็วินิซิอุสครับเกมนี้ก็น่าจะพาทีมนี้เก็บสามแต้มได้อีกหนึ่งนัดเลยครับเพราะว่าผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมอย่างกาดิสเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับสิบสองนัดหลังสุดในเกมลาลิก้านะครับปรากฏว่ากาดิสชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมนี้นะครับมาดริดเล่นในบ้านนะครับเจอทีมอย่างกาดิสก็ถือว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับก็เชื่อจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่มาดริดน่าจะถล่มเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับคู่นี้เลือกเชียร์มาดริดไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ